มา คุณนาย เชิญลุก เพิ่งจะเปลี่ยนผ้าปูเสร็จค่ะ วีรกรรมจุกๆไปเลยวันนี้ เลอะหมดเลย ทั้งผ้าห่มทั้งหมอนข้าง เป็นไงคะ สนุกไหม สนุกไหมคะ <laughs> มองลุกขึ้นกินข้าวมา นี่ งัดขึ้นมานั่ง ร้องโอ๊ยอาย โอ๊ยไม่ได้บอกต้องนั่งนะคะ ช่วยคนดูแลหน่อย จะได้ไม่ต้องป้อน เอาอย่าจ้องสิคะใส่ปากเลย อ้ำ อ้ำ โห คนดูแลก็ร้อนซะจน เพิ่งจะเปลี่ยนผ้าปูเสร็จ เช็ดตัวคุณนาย วันนี้จุกๆไปเลยค่ะ ทุกอนู โอ้โห แน่นไปเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ สู้กันไปนะ เออ สู้กันไปค่ะ อย่าไปท้อได้แต่ห้ามถอยค่ะ โอ้ย คนดูแลก็เอาเรื่อง เลยยังไม่ได้อาบน้ำ ดูแลวนไปค่ะ อันนี้ข้าวต้มนะคะ อันนี้หอมใหญ่กับไข่เจียวค่ะ พยายามให้คุณนายนั่งเองจะได้ไม่สำลัก เมื่อวานนี้นอนกินแล้วมันจะออกไม่ได้เลย ต้องค่อยๆนั่ง ความจำก็มีแค่นิดเดียวเองค่ะ เมื่อวานนี้ลูกสาวมาหานี่ งง ใช่ไหม ไม่รู้ ไอ้คิดมาไม่ใช่เหรอ อ๋อ <laughs> เป็นไงคะ หายคิดถึงไหมทีนี้ ลูกหลานมาแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ไม่มีแรงคุย ได้แต่ยิ้ม ลุกขึ้นนั่งก็ไม่นั่งโชว์ ไอ้น้องคิดมาใช่ไหม เออ เป็นไง ลูกหลานมาจะจำได้อยู่ กินนะ กินเยอะๆ เขาจะได้มีแรงมาเยี่ยมนะคะ สู้กันไปค่ะ อย่าไปกลัว เดี๋ยวเอาเงาะให้กินอีกนะ ยังเหลือเงาะอยู่หน่อยนึง ถ้านอนกินแล้วคุณนายก็จะกินไม่ค่อยเต็มที่ แล้วก็กลัวติดคอ ถ้าคนดูแลไปอาบน้ำนี่จะกินต่อไหมเนี่ย กินได้ไหม ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวก็จะนอนซะนี่ วันนี้มีข้าวต้มค่ะ อันนี้ใส่หมูหยองให้ด้วย เอาน้ำหน่อยไหม ติดคอเปล่า เอาน้ำร้อนหน่อยเนาะ โอเคค่ะ ใส่เลยไหม ร้อนนะ คลุกหน่อย คลุกหน่อย คลุกให้ คลุกให้ น้ำร้อนค่ะ ผสมหน่อย อ่ะ กินนะ จะได้สดชื่น กินตามนี้เลยค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ไม่โต้ตอบ ไหนกดไลค์ได้ไหม กดสิ ไม่ได้ ไม่ร่วมด้วย วันนี้งดค่ะ งดกิจกรรมร่วมกับคนดูแล คบยากจริงคุณนายนี่ อ่ะ กินค่ะ กิน คนดูแลไปอาบน้ำก่อนได้ไหม ได้ เอาจริงๆได้นะ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่